สวัสดีค่ะ น้องแนทมารายงานตัวแล้วนะคะคุณพี่ขา วันนี้แนทมีของดีราคาเบาหวิว มาฝากพี่ๆที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ในราคาที่ประหยัดที่สุดในโลกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Chevrolet Spin หนึ่งจุดห้า LTZ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งแท้ๆ ที่นั่งสบาย ขนของได้เยอะจุใจ เหมาะมากๆสำหรับคุณพี่ที่มีครอบครัว หรือจะเอาไว้รับส่งลูกหลานไปโรงเรียนก็คุ้มสุดๆ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ สภาพใหม่มาก เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง แนทเช็คมาให้แล้ว สมบูรณ์พร้อมขับใช้งานต่อได้เลยค่ะ ที่สำคัญราคาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ แนทขายเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่ขา ราคานี้ถูกกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อีกนะคะเนี่ย แต่ได้รถแอร์เย็นๆ ขนได้ทั้งบ้าน ซื้อเงินสด แนทไม่เก็บ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยนะคะ กำเงินไม่แค่แสนนิดๆ ขับรถกลับบ้านได้เลย เอกสารครบพร้อมโอนทันที รถสวย มือเดียว ราคาหลักแสนต้นๆแบบนี้ หายากมากๆนะคะ รีบทักมาหาแนทหรือแวะมาดูรถจริงกันด่วนๆเลยนะ แนทรอต้อนรับคุณพี่อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ